ผมเห็นเกมนี้ใน Steam มันราคาประมาณร้อยกว่าบาท ผมก็เลยลองซื้อมาเล่นดู ซึ่งวันนี้ ผมก็จะมาดูกันว่าเกมนี้มันเกมอะไร ชื่อว่าเกม No Thailand นะ เป็นเกม อะไรสักอย่างแหละ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวเราเข้ากด New Game แล้วไปดูกันดีกว่าว่ามันเป็นเกมอะไร พูดมีบทนำด้วย เดี๋ยวดูที่เป็นไงบทนำ ซาลิมแหละ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปลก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 ๆกูกูว่าใช่ กูกูกูว่าใช่แน่ๆ อ๋อ นี่ประเทศไทยอยู่นี่ ประเทศไทยอยู่อยู่เยื้องนี่ อยู่เยื้องนี่ นี่นี่ประเทศไทยอยู่นี่ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วแหละ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว กูตอนแรกกูว่าแหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ คาราซิตี้เฮ้ย โอ้โห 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 อ๋อ พาเยสจุนทากะ อ๋อ ไม่ใช่ อ่า ฮะฮะฮะอ๋อ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ อ๋อ นี่ไง แล้วก็แล้ว อ๋อ เป็นทหารรับจ้าง เดินทางมาที่นี่เพื่อมากับ อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้ว โอเค แล้วเข้าใจแล้วว่าจุดประสงค์ของไอ้ตัวนี้คือ บทที่หนึ่งไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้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 บทที่หนึ่งก็แปลกๆ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของผมนะ ผมขอแค่นี้ ผมบอกแค่นี้แหละ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของผมแล้วนะ เอ้ย อุ้ย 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 ได้แล้วเหรอ นี่อะไรอ่ะ ทำอะไรไม่ได้เป็นกฎหมายแต่ดันมีบ่อน <laughs> ใจเย็นนะ เรา เชียร์ละ กูจะติดคุกไหมเนี่ย อ่าฮะ ขอจัดแพร่กระจายไวรัสคอยโควิดยี่สิบเอ็ดแล้ว ดูนี่ ดูอะไร อุ้ย อ้างจากกหาอะไรอ้วบอกว่าประเทศนี้ไม่มีบ่อน เอ้ย แปลกๆกู ใช่แน่ๆ ไอ้ไม่มีบ่อนเนี่ย รู้สึกมันเป็นเคสคุ้นๆ เหมือนใครสักคน กูว่าใช่ นี่สถานวิธีกาลาซิตี้ อ๋อ อุ้ย โอ้โห นี่ไง นี่คืออะไร บริการดอ่ะ เฮ้ย เฮียรีโหลดได้เลยเหรอ นี่คือใครอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจ้าพ่อมาเฟีย ขอบคุณครับ แล้วเราเข้าไปยังไงอ่ะ เข้าไงอ่ะ เข้าไงลุง อุ้ย อ๋อ กูต้องยิงก่อนเหรอ กูรู้ว่าเข้าไปได้เลย อุ้ย อุ้ย บอล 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 เอา เกมนี้ไม่มี เกมนี้มันไม่มี มันไม่ มันไม่มีเสียงประกอบนะ มีแต่เสียงเงียบๆเนี่ย เหี้ยวเนี่ย โอ้โห อย่ากอดกู อะไรวะเนี่ย คือกูต้องสังหารหมู่เหรอ เรื่องขอเดินด่วน ชั้นล่างมีอะไร จะบอกว่าอาจจะเป็นภารกิจแบบนี้ก็ได้ remember no bond อย่างเงี้ยเหรอ ให้กูยิงเหรอ กูต้องกูต้องกวาดล้างบ่อนเหรอหรือยังไงหุ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยพวกมึงก็เฮ้ยมึงสนใจคนอื่นหน่อยดิ เฮ้ยเฮ้ย คือเราต้องยิงไหมอ่ะคือไม่รู้อ่ะกูไม่รู้ไอ้เหี้ย กูไม่รู้อ่ะแล้ว กูไม่รู้อ่ะว่ายังไงอ่ะ มันก็ไม่มีทาร์ตบอกกดแท็บก็ไม่ได้ลงได้อีกลงได้อีกเลย ไอ้กวาดล้างบ่อนที่เขาพูดนี่คือต้องยิงหมดทุกชั้นหรือเปล่าอันนี้ผมขอดูก่อนนี่อะไรโอ้โหแม่ง <laughs> แม่งมีไก่ชนด้วย ไอ้เหี้ยมันมีไก่ชนด้วย อะไรวะเนี่ย บ่อนเหี้ยอะไรเนี่ย โคตรน่ารักเลยนี่อะไร เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ที่เอาเฮ้ย นี่มันฐาน ซี เอ เหรอใช่ว่าข้างบนไม่เกี่ยวเอากูยิงทำไมวะไอ้เหี้ยกูไม่รู้ขอโทษ ยิงให้ไม่ให้หมดไอ้เหี้ยตำรวจตำรวจเลวเหรอ <laughs> กูอะไรไปคิดทางกูจริงๆเลยเอ้ย โอ้โหตำรวจหัวหัวโลนกินเกรียนโอ้โหแม่ง กูชัวร์เลยใช่แน่ๆแล้วเราต้องกวาดล้างยังไงอ่ะไอ้พวกนั้นคือไอ้ที่ยิงเมื่อกี้คือไม่เกี่ยวอ๋อนี่เหรอ อ๋อไอ้นี่ก็ต้องกูไปยิงคนข้างบนทำไมวะไอ้เหี้ยกูไม่รู้อ่ะ ขอโทษนะเฮ้ย เราต้องกวาดล้างไอ้นี่ กวาดล้างไอ้ ข้อมูลตรงนี้นี่นี่ไอ้นี่ กวาดล้างกวาดล้าง ไอ้เหี้ยมันเก่งกันจังวะมัน มันฝ่าระเบิดกันมาได้ไงเนี่ย โอ้โหโอ้โห reload แป๊บได้เช็คดันกูกูปิด โอ้แล้วก็ขึ้นลิฟต์ใช่ไหม อย่างนี้เหรอ อันนี้คือเสร็จหรือยัง เฮ้ยอันนี้อะไร ว่าไงลุง โอ้แม่งมีกงมีกราฟโอ้โหแม่ง ไปออก เอ้าเหี้ยวางระเบิดเหรอ อ๋อนี่ไงทางออกโอ้ยเหี้ยตึกเหรอ ว้ายแล้วเราไม่มีร่มชูชีพให้กู ถ้าจะเปิดเผยความดำมืดของอ๋อตำรวจคืออยู่เบื้องหลังคนเบื้องหลังบอลอย่างนี้อ๋ออย่างนี้นี่เองอ๋อไม่ <laughs> อ่า อ่า เอ้ยโห โอ้โห ไอ้เหี้ยใช่เลยเนี่ย ใช่เลย แม่งมีความคลับคล้ายคลับคลา โอเคกูเขา กูรู้แล้ว มันมีความคล้าย เสร็จแล้วไอ้เหี้ยกว่าจะเสร็จโอ้โคตรเหนื่อยเอ้ยโอ้โห เชี่ย ทำไมเกิดอะไรขึ้น อ๋อ อ้าวอ้าวอ้าว ไม่มีหน้ากาก ตอนแรกก็มีบอลอันนี้ไม่มีป่าอันนี้ไม่มีหน้ากาก โอเคโอเคมันเป็นยังไงดูสิ การกักตุนหน้ากากอนามัยแอลกอฮอล์โดยมาเฟียกลุ่มนี้ กลุ่มไหนครับ หน้ากากมีโมมีค่าหลังทองคำเราจะปล้น เราจะปล้นแอลกอฮอล์อ่าฮะก็ต้องอยู่ในวัตถุเรื่องขนส่งเดี๋ยว เอ้ย เอ้ยอ่าอ่าเราก็ โอ้ย อย่างงี้เหรอแล้วแล้วแล้วขนส่งคันไหนอะคุณจะรู้ไหมอะ แล้วขนส่งคันไหนอะ เฮ้ยอะไรเนี่ย อุ้ยเฮ้ย ฮะ ฮะ แล้ว โหยนี่มันเฮียอะไรเนี่ย โอ้ โอ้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  เอาเอา เอา เอาเอาผ่านผ่านเหรอ ผ่านเหรอ ผ่าน โอ้โหหัวบทบทสี่ทำไม บทสี่ชื่อมันน่ากลัวขนาดนี้โอ้ตายหากู เฮ้ยโอ้โห เขาคือที่เป็นหายนั้นหรือเปล่าหายไหมหายได้อ่าฮะ โรคที่เป็นไม่หายคือโรคชังชาติอ่าฮะ ก็หัวหน้ามักจะใส่ร้ายคนอื่นว่าอ่า อย่างนี้นี่เองภารกิจของเราก็คือ ไปถล่มฐานอ๋อนี่ไงเฮ้ยเชี่ยมีทหารทหารด้วย รอดแล้ว เข้ามาได้แล้ว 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 เข้าไปเลย อุ้ย เสร็จแล้วเหรอ อ่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันเป็นโรคอ่าอ่าอ่าฮะ เออเออแล้วไงต่อ อ่า บทที่ห้าไม่โอ้โห นี่แหละที่เขาเรียกว่าความเหมือนที่แตกต่างโอ้เฮ้ย โว้ อันนี้คืออะไรต้องบึ้มเหรอ โอ้ โอ้ย โอ้รอบนี้ไม่มีอ่ะโอ้โห โอ้ยโอ้รอบนี้ไม่เป็น อาร์ พี จี เลยว่ะ โอ้โห มีฐานโอ้โหโอ้โหแม่งโอ้โหฐานใหญ่มึงเห็นฐานใหญ่โอ้โห เฮียเดี๋ยวโอ้ กลัวใช้แล้วแหละ แล้วเราจะยิงไอ้นั่นยังไง เฮ้ยโอ้โห ถึงแล้วถึงเมืองแล้ว ถึงเมืองแล้วเว้ย อ๋อนี่ไงเรากลับมาถึงเมืองแล้ว มันคือเมืองเหรอทำไมเมืองมันดูเล็กจังวะ ผมแม่งรถติดด้วยเฮ้ยเสร็จแล้วเหรอ วัคซีนรับการแจกจ่ายแล้วจำนวนผู้ติดเชื้อไปได้เยอะเออสุดยอด อะอะไรบทที่หกไม่รู้เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ใช่หรือเปล่า ไม่น่าหรอกมั้งอาจจะเป็นแค่ชื่อ โอ้โห อื้อหือ โอ้ เราสอบอะไรไม่ได้ไม่รู้แล้วไอ้เหี้ยไอ้อ๋อนี่ไงหนึ่งนัดหนึ่งหัวเท่านั้น อ๋อต้องรอต้องรอ โอ้โหแม่ง แม่ง แม่ง กูอ๋อต้องรอโอเค ไอ้เหี้ยเอ้ยกูหมดคำบรรยายกับเกมนี้จริงๆไอ้เหี้ยกูกูอาจจะผมอาจจะพูด ไม่ทุกไม่ไม่ไม่หมดไม่แบบพูดแบบ มันจะพูด ไม่บ่อยเอ้ยผมจะพูดไม่เยอะนะเพราะว่าคลิปนี้มันไม่มีอะไรให้พูดจริงๆอ่ะ <laughs> ชี้ ไม่มีอะไรให้พูดจริงอุ้ย headshot เรียบร้อย sniper แล้วไงต่อกลับยังไงอ่ะโอ้โห หลักการตั้ง sniper นี่มันอะไรกัน เป็นอะไรที่เท่มากไอ้สัส โอเคแล้วก็กลับตรงนี้ใช่ไหมนี่ลง ลงไปไหนอ่ะ ทางนี้เหรอ เดี๋ยวรอแป๊บนึงใจเย็นๆ ไปละ ซ้ายขวาไม่มีใช่ไหมวิ่งมาเลย โว้ยเยอะว่ะ เยอะว่ะตรงเนี้ยโอ้แม่งเราดูตึกสูงเสียดฟ้าเลยนี่ว่ะ โอ้ย เฮ้ยมีสระน้ำด้วยเชี่ยที่ไหนวะเนี่ยมีสระน้ำด้วยโอ้โห มีสระว่ายน้องสระว่ายน้ำไอ้เชี่ยสระว่ายน้ำลงน้ำไม่ได้ด้วยเศร้าอ่ะ อ๋อนี่ไงนี่ไงขึ้นนี่ขึ้นนี่ เฮียเอ้ยแม่งเป็นการที่แบบลงลิฟต์มาปุ๊บลงสระเลยเฮียดีจริงๆที่นี่ เปิดลิฟต์สิ อุ้ยไม่มีอะไรเลยโล่งนี่คืออะไรโรงอาหารเหรอ ไอ้เฮียเก้าอี้แบบนี้โอ้โหแม่ง โอ้โห นี่คืออะไร เฮ้ย รถไฟเหรอ นั่นคือรถไฟเหรอเฮ้ยโอ้โหรถไฟเฮียรถไฟมันสีคุ้นๆยังวะกูว่าใช่แน่ๆรถไฟคันนี้ เฮ้ยต่อ เฮ้ยต่ออ้าวเสร็จแล้ว ง่วงก็ออกไปนอนอยู่บ้าน ไม่ก็ไม่รู้ก็ไปพักอยู่โรงโอ้โห สิ้นสุดเอ้ยบทสุดท้ายแล้วบทสุดท้ายแล้วบทที่เจ็ดสิ้นสุดไหนเป็นไงเป็นไงมาดูดิ บทสุดท้ายเป็นยังไงเดี๋ยวขอดูหน่อย ถึงแล้วที่ปลดปล่อยประเทศจากอำนาจมืดเผด็จการอ่าฮะ อุ้ยโอ้โห โอ้โหอันนี้ อันนี้ไอ้เหี้ยไม่ต้องบอกกูก็รู้อะไรเอ้ยอะไรวะเนี่ยคฤหาสน์แห่งหนึ่ง จี พี เอส สองจุดห้าด้วยอ๋อ เป็นไงไหนเป็นไงหุย หุย หุย หุยเครื่องบินอย่างนี้ เฮ้ย แล้วมึงไม่เอาไอ้ลำนั้นมาทิ้งระเบิดไปเลยล่ะ โอ้โห โอ้โหแล้ว แบบแม่งก็ไม่ใช่เล็กเล็กๆด้วย ไงต่อ อ่ะฮะ แล้วก็โดดลงไปด้านล่างฟืดอุ้ย มึงลอดใต้เหรอลอดข้างใต้เหรออ๋อแล้วไงต่อ ลอดข้างใต้อ่ะฮะ ชุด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  มันจะรอดไปถึงไหนวะ แม่งหันหน้าอันนี้หันหน้าไม่ได้แล้วเนี่ย เฮ้ยมันช้าลงแล้วมันช้าลงแล้ว เหมือนจะถึงแล้ว อุ้ยยังไง อุ้ยไอ้เชี่ยนี่คือตรงไหนเนี่ย ศูนย์บวกสองร้อยสิบคืออะไรอ่ะ โอ้ อ๋อ shit โอ้โห โอ้โห อ๋อนี่คือกูต้องยิงใช่ไหมเนี่ย อ๋อนัดอ๋อตัวละนัดเหรอ ตัวละนัดตัวละนัด เอาบวกหนึ่งเหรอ โอเคแล้วก็วิ่งออกตรงนี้ ยังไงต่ออ่ะแล้ว ต้องวิ่งโอ้โหข้างหน้านั่นคืออะไรอ่ะ ข้างหน้าคืออะไรโอ้โห แล้วมันไม่มีตรงอื่นให้แล้วเหรอ ต้องวิ่งไปข้างหน้าใช่ไหม พี่เกียจยิง หมุนเอาแม่ง ขี้เกียจยิงไอ้เหี้ย หมุน ไปไหนอะอ๋อนี่ไงนี่ไงลงอ๋อลงน้ำเหรอโอ้แม่งเอ้ยเยอะชิบหาย ลงน้ำเรียบร้อย ลงน้ำภารกิจเสร็จสิ้นในสุดทอร่าก็จบสิ้น โอเค โอ้ เป็นเกาะ มันเป็นเกาะไม่ใช่ประเทศ มันเป็นเกาะ ใจเย็นๆมันเป็นเกาะ <laughs> มันเป็นเกาะเว้ย เราช่วยโลกใบนี้ไว้ อวสานหรือฮะ มีหรือเปล่าด้วย จบแล้ว ก็เหนื่อย เล่นแล้วเหนื่อย เกมนี้เล่นจบแล้วเหนื่อยเลย ก็สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ ผมใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับเนี้ย ผมลาผมไปก่อนละ เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็สวัสดีครับทุกคน เออก็จะสวัสดีทำไมวะ ก็ต้องบายบายสิ สวัสดีทำไม โทษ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  เบอร์เบอร์ โอเคแค่แหละ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม